คุณกำลังฟัง The Alpha Podcast เรียนรู้และพัฒนาตัวเองทุกวัน วันละนิดก็ยังดี สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Alpha Podcast คอนเซปต์ของเราก็คือเรียนรู้ทุกวันวันละนิดก็ยังดี คุณอยู่กับผมครับเติ้ลเจ้าของเพจเมื่อผู้ชายกลายเป็นผู้นำ วันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ วันนี้ผมอัด Podcast อยู่เนี่ยคือ เอ่อ กลางดึกของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ผมสัญญากับตัวเองไว้ว่าจะเริ่มทำ Podcast นี้ในวันที่หนึ่งธันวาคม แล้ว ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ วันนี้พูดตรงๆว่าจริงๆผมอยากจะสคิปไปแล้ว อยากจะแบบเออค่อยเริ่มพรุ่งนี้อะไรเงี้ย แต่ในเมื่อมันสัญญากับตัวเองไปแล้วครับ แล้วก็ ผมจะเขียนบันทึกเหมือนกับเป็น journal หรือว่าเป็นบันทึกประจำวันทุกวันนะ แล้วผมก็เขียนลงไปในบันทึกแล้วว่าเดี๋ยวเขียนบันทึกเสร็จเนี่ย ไม่ว่าจะรู้สึกยังไงก็แล้วแต่จะมานั่งอัด Podcast ให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยโอเค ในเมื่อสัญญาตัวเองขนาดนี้แล้ว งั้นก็มานั่งอัด Podcast แล้วกัน เอ่อ อันนี้เป็นกลางดึกเนาะ แล้วก็ขอโทษแล้วกันถ้ามันจะมีเสียงอะไรแทรกมา เพราะว่า ต้องยอมรับเลยครับว่านี่เป็น อี พี หนึ่ง แล้วก็ เป็นการอัดแบบฉุกละหุกมาก เพราะ อย่างที่บอกไปว่าผม จริงๆผมกะว่าแบบจะไม่อัดละ แต่ว่า ก็ พูดตรงๆว่ารับตัวเองไม่ได้ครับ ถ้าจะผิดสัญญากับตัวเอง เพราะฉะนั้นไหนๆวันนี้ก็พูดเรื่องการเป็นเป็นเป็น หัวข้อที่ผมพูดสดนะ ตอนนี้ผมพูดสดอยู่นะ ฟังมาก็น่าจะรู้นะครับ แล้วก็ไม่มีสคริปต์ มีเนื้อเรื่องในหัวแล้วแหละว่าจะพูดเรื่องอะไร แต่ว่าไม่ได้มีสคริปต์ แต่ว่าหลังจากนี้จะพยายามทำสคริปต์ให้มันกระชับแล้วก็โอเคกว่านี้ โอเคกว่านี้นะครับ สัญญาเลยสัญญา สำหรับ อี พี หนึ่งเนี่ย ไหนๆก็เป็น อี พี เริ่มต้นนะครับ แล้วก็เป็น อี พี ที่ผมตัดสินใจนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะ เพราะผมเชื่อว่า ตอนนี้ผมอัดเป็นเดือนธันวาเนาะ อีกแค่หนึ่งเดือนก็จะเข้าสู่ช่วงของการตั้งเป้าหมายปีใหม่กันละ New Year Resolution นะครับ ซึ่ง วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องการลงมือทำ นะครับ ผมเนี่ยเอาตรงๆเลยก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าประสบความสำเร็จอะไรใหญ่โตขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่คนที่เก่งเรื่องของการลงมือทำ ไม่ใช่คนที่ทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่างไม่ใช่ ก็เจอผลกระทบโควิดไม่ต่างจากทุกคนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยผมทำได้ดีก็คือ เรื่องของการประคองจิตใจแล้วก็เรื่องของการที่ พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ไม่ใช่ไม่ไม่เรียกว่าพัฒนาตัวเองตลอดเวลาละกัน เรียกว่า พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆในทุกๆวัน นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกวันที่ผมจะ เป็นคนที่ work เป็นคนที่เวอร์ชันที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองอย่างเงี้ย อย่างเช่นวันนี้อย่างที่บอกไปครับ ผมก็ ค่อนข้างนอยตัวเองพอสมควรนะ สองสาม วันที่ผ่านมาเลย ผมทำงานแทบจะไม่ได้เลย จริงๆมันก็แปลกอยู่เหมือนกันนะ คนที่นอยตัวเองมาสามวันติดแล้วครับ แล้วก็ รู้สึกว่า ทำงานไม่ค่อยออก ทำงานไม่ค่อย productive มา สามสี่ วันเนี่ย จะมานั่งพูดถึงเรื่องการลงมือทำนะครับ มันอาจจะดูแปลกไปหน่อยแหละ แต่ว่า ความจริงแล้วผมว่าผมอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เหมาะจะพูดเรื่องนี้มากๆ ณ เวลานี้ ณ ตอนนี้ ณ วินาทีนี้ที่ผมพูดอยู่ เพราะสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ใช่ครับ เวลาเราลงมือทำอะไรบางอย่างไปอ่ะ คุณ คุณเคยไหม ผมว่าผม ผมไม่น่าจะเป็นคนเดียวในโลกใบนี้ที่เป็นอย่างนี้นะ ก็คือเวลาที่เราตัดสินใจทำอะไรบางอย่างปุ๊บ ทำได้ประมาณแป๊บหนึ่งเราก็เลิกทำละ บางทีเราคอมมิตเมนต์กับตัวเอง เราตัดสินใจกับตัวเองแล้วว่า เฮ้ย ฉันจะทำแบบนี้ แต่แป๊บหนึ่งเราก็เผลอกลับไปทำแบบเดิมอีก หรือฉันตัดสินใจแล้วฉันจะเลิกทำสิ่งนี้ เลิกทำสิ่งนั้น เผลอแป๊บเดียวเราก็กลับไปทำสิ่งเดิมอีก ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างการเลิกเหล้าก็ได้ครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ เรียกว่าผ่านการเลิกเหล้ามาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ช่วงประมาณสองปี สามปีที่แล้ว ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนี่แหละ นะครับ ผมติดเหล้ามาก โดยเฉพาะช่วงห้าปีก่อน ผมติดแบบ ผมติดเหล้างอมแงมเลย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่ผมตัดสินใจว่าผมจะเลิกเหล้านะครับ แล้ว สองวันถัดมาผมก็กลับไปกินเหล้านะครับ แล้วผมก็ตัดสินใจอีกว่าจะเลิกเหล้านะครับ แล้วก็อีกประมาณ สามสี่ วันถัดมาก็กลับไปกินเหล้าอีก นะครับ ผมตัดสินใจว่าจะเลิกเหล้าแล้วผมก็ลงมือเลิกเหล้าแบบเนี้ย หลายครั้งมากนะครับ แต่ทุกวันเนี้ย ผมแทบจะไม่กลับไปกินเหล้า ไม่ใช่แทบจะสิ ผมไม่กลับไปกินเหล้าละ ผมเรียกว่าขยาดแอลกอฮอล์ไปเลยอะ มีครั้งหนึ่งที่ผมไปนั่งร้านเหมือนกับแบบว่าเป็นร้านข้างทางที่เขาทำม็อกเทลกับค็อกเทลขาย ซึ่งผมก็ไปสั่งม็อกเทลกิน ซึ่งม็อกเทลมันไม่มีไม่มีแอลกอฮอล์ แต่พี่เจ้าของร้านก็คะยั้นคะยอให้ผมแบบเดี๋ยวใส่เหล้าให้นิดนึง ใส่เหล้าจะอร่อยขึ้น ใส่เหล้าจะโน่นนี่ขึ้นอะไรเงี้ย แต่ผมก็ชัดเจนอ่ะ ผมชัดเจนมากพอที่จะแบบไม่พี่ผมไม่กินเหล้า ผมเลิกเหล้าแล้ว ผมไม่ ผมไม่หาข้ออ้างเลยนะว่าแบบหลายคนจะบอกว่าเวลาเลิกเหล้าให้หาข้ออ้างว่าแพ้เหล้ามั่งนู่นนี่นั่น แต่ผมไม่หาข้ออ้าง ผมบอกพี่เขาตรงๆว่าเฮ้ยพี่ผมผมเลิกเหล้าแล้ว ผมชัดเจน ผมเคยติดเหล้า ผมผมเลิกเหล้าแล้วตอนนี้ผมผมไม่กินเหล้าแล้ว ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ คือผมตั้งเป้าหมาย Podcast นี้ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ อี พี ก็คือ ทำอ้อมจริงๆเดือนนี้ สามสิบเอ็ด วันเนาะ แต่ไม่เป็นไร ตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ อี พี คือความจริงผมตั้งเป้าปีใหม่ไว้ว่าผมจะทำ Podcast เนี่ย The Alpha Podcast ให้ได้ครบ หนึ่งร้อย อี พี ภายใน หนึ่ง ปี ก็คือจะทำทุกวันนั่นแหละ หนึ่งร้อย อี พี ก็คือ หนึ่งร้อย วันติด แต่ว่า ถ้าเกิดไปรอปีหน้าแปลว่า สามสิบ วันที่จะถึงเนี่ย ก็คือเดือนธันวาทั้งเดือนเนี่ย ผมจะไม่ได้ทำ Podcast เลย ซึ่งนั่นก็แปลว่าผมจะยังไม่ได้เริ่มทำ Podcast แล้ว แล้วมันผิดตรงไหนล่ะ ก็ในเมื่อจะไปเริ่มปีใหม่ไม่ใช่หรอ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ อะไรก็ตามที่เอาไว้ก่อนอ่ะ มันแปลว่า มันยังไม่ได้เริ่มครับ คุณอาจจะบอกว่าเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้เนี่ยลดน้ำหนักเนี่ยชัดเจนที่สุด มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ลด เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกกำลังกาย เดี๋ยวพรุ่งนี้นู่น เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ปล่อยผีวันสุดท้าย แล้วทุกคนแทบจะทุกคนที่ผมรู้จักแล้วกันนะครับ ผมคงเหมารวมว่าทุกคนไม่ได้ แต่จริงๆไม่ใช่แทบจะหรอก ทุกคนที่ผมรู้จักที่พูดคำนี้ว่า เอาไว้พรุ่งนี้ เอาไว้ก่อน วันนี้มันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็ทำเหมือนเดิมอะครับ ล่าสุดก็คือผมกับแฟนผมนี่แหละ ที่เราคุยกันว่า เฮ้ย เดี๋ยววันนี้ปล่อยผีวันสุดท้าย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แบบฟิตแล้ว แต่สุดท้ายพรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้มันก็ยังคงเป็นพรุ่งนี้ครับ ถ้าเราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ มีคำสอนหนึ่งที่ผมเคยได้เรียนรู้มานะครับ จากอาจารย์หลายท่านมากนะครับ ท่านบอกว่าไม่มีคำว่ายังก่อน ไม่มีคำว่าเดี๋ยวก่อน มีแต่ now กับ no เพราะว่าถ้าไม่ now มันแปลว่า no ครับ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้าคุณไม่เริ่มทำมันตอนนี้เลย หรือว่าเริ่มทำให้เร็วที่สุดอะ มันแปลว่า no ครับ เช่น ถ้าสมมติวันนี้คุณมีเป้าหมายอยากจะเป็นนักเขียนนิยาย บังเอิญผมหันไปเห็นหนังสือนิยายที่ผมตั้งอยู่ข้างๆนะ ผมก็เลยพูดถึงขึ้นมา ถ้าคุณตัดสินใจว่าจะเป็นนักเขียนนิยาย แต่คุณไม่เริ่มฝึกเขียนนิยายมันซะวันนี้ มัน มันไม่ได้แปลว่า not yet นะครับ ไม่ได้แปลว่ายังนะครับ ไม่ได้แปลว่าคุณยังไม่เริ่มนะครับ แต่มันแปลว่าคุณยัง แปลว่าคุณไม่ได้เริ่มครับ ถ้าคุณไม่ได้เริ่มวันนี้ มันคือ no ครับ มันคือคุณไม่ได้เริ่มเลยครับ ไม่ใช่ ไม่มีคำว่าเอาไว้ก่อน ไม่มีคำว่าเดี๋ยวค่อยทำ ไม่มีครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นจากวันนี้ครับ อะไรก็ตามที่จะเกิดผลสัมฤทธิ์ในอนาคต จะเกิดผลลัพธ์ในอนาคต มันเริ่มต้นจากวันนี้ทั้งสิ้นครับ คนที่ติดเหล้าติดบุหรี่ก็เริ่มต้นจากวันนี้ ที่เขารู้สึกว่าลองหน่อย ไม่ติดหรอก คนที่เขา เอ่อ อะไรดีล่ะ ใจบุญสุนทาน ก็เริ่มต้นจากวันนี้ที่เขาคิดว่า อ่ะ ตื่นเช้าไปทำบุญ อ่ะ นั่งสมาธิสักหน่อย อ่ะ วันนี้สวดมนต์สักหน่อย วันนี้สักหน่อย วันนี้จุดๆๆสักหน่อย ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากการตัดสินใจปุ้งและที่ยิ่งใหญ่นะครับ คือเราจะเห็นในหนังในซีรีส์ในการ์ตูนใช่ไหมที่เขาแบบว่า วันนั้นผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะเป็นอย่างนี้ แล้วผมก็ทุ่มเททำงานอย่างหนักจนกระทั่งผมประสบความสำเร็จ ใช่ครับ นั่นมาในหนังครับ ในหนังฉายให้เราเห็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของเขา แล้วเขาก็ทำจนสำเร็จใช่ไหมครับ แต่ behind the scene ครับ ก่อนหน้าการตัดสินใจครั้งที่ยิ่งใหญ่ครับ มันมีการตัดสินใจที่กระจอกงอกง่อยเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วนครับ ก่อนหน้าที่เขาจะตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จอ่ะ มันมีการตัดสินใจแบบที่แบบตัดสินใจไปแล้วแล้วเขาก็เลิก ตัดสินใจไปแล้วแล้วเขาก็ล้ม ตัดสินใจไปแล้วแล้วเขาก็ล้มเหลว หรือว่าตัดสินใจไปแล้วแล้วเขาก็ล้มเลิก มานับครั้งไม่ถ้วนครับ มันไม่สำคัญครับว่าวันนี้คุณตัดสินใจลงมือทำแล้ว อีกสามวัน ห้าวัน หนึ่งอาทิตย์ หรือหนึ่งเดือนอ่ะ คุณจะยังทำมันต่อได้ไหม มันสำคัญแค่ว่าวันนี้คุณจะทำไหม ถ้าสมมติคุณตัดสินใจว่าวันนี้คุณทำ แล้ววันรุ่งขึ้นมาถึง มันไม่เกี่ยวว่าเมื่อวานคุณทำหรือเปล่า มันเกี่ยวแค่ วันนี้ คุณจะทำไหม วันนี้คุณจะทำไหม ไม่ว่าตอนนี้คุณมีเป้าหมายอะไรในใจ หรือว่ามีอะไรที่คุณรู้สึกว่า อยากทำมานานแล้ว แล้วแบบมันเป็นเป้าหมายที่รู้สึกว่าถ้าทำแล้วมันจะทำให้ชีวิตมีความสุข หรือถ้าทำแล้วมันจะทำให้ชีวิตไปข้างหน้า หรือ หรืออาจจะแค่ถ้าทำแล้วมันดีต่อใจอะครับ ผมไม่รู้นะว่าคืออะไร แต่ถ้าคุณมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในใจ แล้วคุณรู้สึกว่า ตัดสินใจจะทำมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้สักทีหนึ่ง ผมอยากถามคุณนิดเดียวครับ now หรือ no วันนี้ คุณจะทำไหมครับ ถ้าสมมุติวันนี้ที่คุณฟังผมคุณยังไม่ทำ และพรุ่งนี้คุณกลับมาฟัง Podcast นี้อีก ผมก็จะถามคุณคำเดิมครับว่า วันนี้ ถึงเวลา ที่คุณ จะลงมือทำได้หรือยังครับ ขอบคุณที่เข้ามาฟัง Podcast นี้นะครับ นี่ก็เป็น อี พี หนึ่งนะครับ หวังว่า Podcast นี้จะเป็นประโยชน์ ผม เติ้ล เจ้าของเพจเมื่อผู้ชายกลายเป็นผู้นำ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ